กระแสต่อต้านผู้ย้ายถิ่นยิ่งรุนแรงขึ้น การประท้วงและจลาจลเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ สังคมเต็มไปด้วยความแตกแยกและความหวาดระแวง ผู้คนที่ข้ามพรมแดนเข้ามาต้องเผชิญกับสายตาที่เย็นชา บรรยากาศตึงเครียดถึงขีดสุด แต่ในเมืองแห่งหนึ่งของเยอรมนี ภาพที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ฝูงชนกว่า หกพันห้าร้อย คนไหลมารวมตัวกัน ทำให้ทั้งเมืองสั่นสะเทือนไปด้วยความกระตือรือร้น และศูนย์กลางของงานนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นชุมชนชาวไทย ท่ามกลางกระแสต่อต้านผู้ย้ายถิ่นที่รุนแรง มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเป็นพิเศษ ชาวเยอรมันต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ในประเทศนี้ที่เราไม่สามารถไว้ใจใครได้อีกแล้ว คนที่เราเชื่อใจได้มีเพียงคนไทยเท่านั้น และหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจจนเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของคนทั้งโลก และเป็นเรื่องที่ทุกคนแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เหตุใดชาวไทยจึงได้รับการยกย่องให้เป็นกรณีพิเศษ ความจริงอันน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคืออะไร เราไปดูกัน มุมถนนแห่งหนึ่งในฝรั่งเศส การประท้วงต่อต้านผู้ย้ายถิ่นดำเนินไปอย่างต่อเนื่องทุกวัน ผู้คนชูป้ายประท้วงและตะโกนถ้อยคำด้วยความโกรธแค้นบางคนในกลุ่มฝูงชนถึงขยี้รถและขว้างปาก้อนหิน จนในที่สุดความวุ่นวายก็ลุกลามไปถึงสถานที่ท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่มาเยือนปารีสก็ต้องตกอยู่ในสถานการณ์กลัวกลาหลไปด้วย อิตาลีก็ไม่มีข้อยกเว้น การจลาจลเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในเนเปิลส์และโรม ขวดเพลิงส่องสว่างท้องฟ้ายามค่ำคืนเป็นสีแดงฉาน การปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างกลุ่มวัยรุ่นและตำรวจถูกรายงานข่าวทุกวันตรอกซอกซอยที่เต็มไปด้วยร้านค้าที่ถูกทำลาย อบอวลไปด้วยความโกรธแค้นของผู้คน ภาพของประชาชนที่ตะโกนว่า นโยบายผู้ย้ายถิ่นกำลังทำลายประเทศ แสดงให้เห็นว่าความไม่สงบในสังคมได้มาถึงจุดสูงสุดแล้ว และในเยอรมนี สถานการณ์ก็เลวร้ายไม่แพ้กัน การประท้วงครั้งใหญ่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเบอร์ลินและแฟรงก์เฟิร์ต ในจัตุรัสหน้าสถานีรถไฟกลาง ฝูงชนหลายพันคนรวมตัวกันเสียงตะโกนว่าเราไม่ต้องการผู้ย้ายถิ่น ดังก้องไปทั่ว และป้ายผ้าสีดำขึงพาดปลิวไสวไปตามลม ตำรวจปราบปรามตั้งโล่ป้องกัน และเตรียมใช้ก๊าซน้ำตา บรรยากาศในที่เกิดเหตุตึงเครียดราวกับจะระเบิดได้ทุกเมื่อ ผู้คนเดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว ภาพแม่ที่กอดลูกน้อยแน่นปรากฏบนจอโทรทัศน์ ยิ่งทำให้ความวิตกกังวลและความเหนื่อยล้าแผ่ขยายไปในใจของผู้คนทั่วยุโรปตกอยู่ภายใต้โซ่ตรวนของความวิตกกังวลและความเป็นปรปักษ์ ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ความปลอดภัยที่ย่ำแย่ลง และอัตราการว่างงานที่สูงขึ้น ทั้งหมดนี้ถูกโยงเข้ากับปัญหาผู้ย้ายถิ่น และก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคม เสียงของนักการเมืองที่เรียกร้องให้ยอมรับผู้ย้ายถิ่น ไม่ได้รับการตอบสนอง ภาพของคำขวัญที่รุนแรงปลิวไสว เป็นสัญญาณของยุโรปที่กำลังลุกเป็นไฟ แต่ท่ามกลางทวีปที่วุ่นวายนี้ มีเมืองหนึ่งที่แตกต่างออกไป นั่นคือดิสเซลดอร์ฟ เมืองที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเยอรมนี ที่นี่ก็มีผู้ย้ายถิ่นและแรงงานต่างชาติอาศัยอยู่เช่นกัน แต่กลับไม่รู้สึกถึงบรรยากาศที่ตึงเครียดเหมือนในเบอร์ลิน หรือแฟรงก์เฟิร์ตเลย ยามเย็นที่ถนนช้อปปิ้ง มีเสียงหัวเราะของผู้คนดังก้อง หน้าร้านเบเกอรี่มีคนต่อแถวกันอย่างสงบ ที่ระเบียงร้านกาแฟมีการพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง ไม่เห็นวี่แววของป้ายประท้วง หรือตำรวจติดอาวุธหนัก ความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงระหว่างความโกลาหลที่เห็นในทีวี กับความสงบสุขในชีวิตประจำวันตรงหน้าทำให้ผู้ที่มาเยือนเมืองนี้เป็นครั้งแรกต้องฉงนใจ ว่าทำไมที่นี่ถึงแตกต่าง สื่อท้องถิ่นเองก็รายงานว่าดิสเซลดอร์ฟคือข้อยกเว้น แม้จะมีประชากรชาวต่างชาติจำนวนมาก แต่กลับแทบไม่เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงเลย ไม่ได้ยินเสียงตะโกนประท้วง และไม่ปรากฏภาพความวุ่นวายใด ๆ เบื้องหลังความสงบสุขนี้ มีความลับที่สถิติ หรือนโยบายเพียงอย่างเดียวไม่สามารถอธิบายได้ซ่อนอยู่ ท่ามกลางยุโรปที่ลุกเป็นไฟ ดิสเซลดอร์ฟยังคงความสงบ ราวกับเป็นโลกอีกใบหนึ่ง การไขปริศนานี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะเล่าต่อไป เมื่อสื่อต่างๆ เริ่มให้ความสนใจกับความพิเศษของดิสเซลดอร์ฟ บนโลกโซเชียลก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า ทำไมความสงบเรียบร้อยของดิสเซลดอร์ฟถึงไม่พังทลายลงได้ ในช่องความคิดเห็นเต็มไปด้วยการคาดเดาต่างๆ นานา บางก็ว่าเป็นเพราะมาตรการรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยม หรืออาจเป็นเพราะเศรษฐกิจมั่นคง แต่คำให้การของคนที่อาศัยอยู่ที่นั่น กลับเผยให้เห็นความจริงที่น่าประหลาดใจ สิ่งที่เปลี่ยนบรรยากาศของเมืองคือการมีอยู่ของชุมชนเล็กๆ ชุมชนหนึ่ง นั่นคือชุมชนชาวไทย ชาวไทยมีจำนวนเพียง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมด หรือประมาณ แปดพัน คนเท่านั้น หากดูเพียงตัวเลข พวกเขาไม่น่ามีพลังพอที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมได้ แต่ความเป็นจริงกลับแตกต่างออกไป การดำรงอยู่อย่างเงียบๆของพวกเขา กลับส่งอิทธิพลที่ช่วยบรรเทาบรรยากาศของทั้งเมืองได้ ชาวเมืองคนหนึ่งเล่าว่า พวกเขาเงียบและสุภาพมาก แต่มันไม่ใช่แค่นั้น การกระทำของพวกเขาแสดงให้เห็นว่า พวกเขาใส่ใจเมืองนี้อย่างแท้จริง ในขณะที่อีกคนกล่าวว่า พวกเขาไม่ใช่คนนอก แต่เป็นเพื่อนบ้านของเรา การที่คนกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งได้รับความไว้วางใจถึงเพียงนี้ เป็นเรื่องที่คนภายนอกอยากจะเข้าใจ ไม่ช้าบนโลกโซเชียลมีเดียก็เริ่มเต็มไปด้วยเสียงแสดงความประหลาดใจว่า ในเยอรมนีที่กำลังสั่นเคลื่อนด้วยปัญหาผู้ย้ายถิ่น ทำไมดิสเซลดอร์ฟถึงแตกต่าง ปรากฏการณ์ที่ตัวเลขเล็กๆ ไม่สามารถอธิบายได้นี้ ค่อยๆ สร้างความปั่นป่วนในใจของคนทั่วโลกอย่างเงียบๆ
จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อันน่ามหัศจรรย์นี้ ต้องย้อนกลับไปถึงช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้ เจ็ดสิบ ในยุคที่ประเทศไทยกำลังมุ่งสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม การยกระดับทักษะทางเทคนิค โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ ถือเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูสู่อนาคต ในตอนนั้น ประเทศไทยได้มองไปยังเยอรมนี ซึ่งเป็นต้นแบบของความเป็นเลิศทางวิศวกรรม โดยเฉพาะเมืองดุสเซลดอร์ฟ ซึ่งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมที่สำคัญ ประเทศไทยได้ส่งวิศวกรและช่างเทคนิคมาที่นี่ เพื่อเรียนรู้ความรู้และทักษะใหม่ๆล่าสุด พวกเขาพยายามอย่างหนัก แม้จะต้องต่อสู้กับกำแพงด้านภาษา แต่ก็ยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็ง บางครั้งก็ถูกเข้าใจผิดและเผชิญกับอุปสรรค แต่พวกเขาก็ยังคงนอบน้อม ขอความร่วมมือและเรียนรู้อย่างไม่ย่อท้อ ในช่วงแรก ชาวเยอรมันในพื้นที่มองพวกเขาด้วยความระมัดระวัง มีเสียงที่ไม่ต้อนรับช่างเทคนิคจากประเทศกำลังพัฒนาอยู่ไม่น้อย แต่ภาพของคนไทยที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทั้งวันทั้งคืน ค่อยๆทำให้ความเคารพเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ วิศวกรชาวเยอรมันคนหนึ่งเคยเล่าในภายหลังว่า พวกเขาไม่ได้ทำงานเพียงเพื่อตัวเอง แต่ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังแบกอนาคตของประเทศ และอนาคตของเมืองนี้ไว้บนบ่า ความพยายามที่สั่งสมมาไม่ได้จบลงแค่การแลกเปลี่ยนชั่วคราว ในเวลาต่อมา บริษัทไทยหลายแห่งได้เริ่มเข้ามาตั้งฐานในดิสเซนดอร์ฟ และกลายเป็นส่วนหนึ่งที่เติบโตไปพร้อมกับเมือง สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความผูกพันทางเศรษฐกิจ แต่เป็นประวัติศาสตร์แห่งการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่มีใครคาดคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะนำไปสู่ประวัติศาสตร์อันเงียบสงบในอีกหลายทศวรรษต่อมา เมื่อเวลาผ่านไป ดิสเซนดอร์ฟได้กลายเป็นศูนย์กลางที่สำคัญสำหรับบริษัทไทยในยุโรป จากที่เคยเป็นเพียงสถานที่เรียนรู้เทคโนโลยี ก็ได้พัฒนาเป็นศูนย์รวมของธุรกิจหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการค้ายานยนต์ เคมีภัณฑ์ หรือการเงิน จำนวนบริษัทสัญชาติไทยมีมากถึง หกร้อย แห่ง โดยปกติแล้ว หากมีบริษัทต่างชาติเข้ามามากขนาดนี้ ก็อาจเกิดความขัดแย้งหรือแรงต่อต้านจากคนในพื้นที่ได้ไม่ยาก แต่ที่ดิสเซนดอร์ฟกลับตรงกันข้าม เสียงที่ได้ยินกลับเป็น การมีคนไทยอยู่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ เหตุผลนั้นเรียบง่ายมาก นั่นก็คือ วิถีของคนไทยคือการไม่ยัดเยียด แต่ให้ความสำคัญกับความกลมกลืนกับคนรอบข้างเสมอ ไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือในชีวิตประจำวัน พวกเขายังคงรักษาท่าทีที่ถ่อมตนและจริงใจในการทำธุรกิจ พวกเขาให้ความสำคัญกับการสร้างความไว้วางใจมากกว่าการโฆษณาที่ฉูดฉาด พ่อค้าชาวเยอรมันคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับผลกำไรเป็นอันดับแรก พวกเขารักษาสัญญาไม่ผิดนัด และค่อยๆ สร้างความน่าเชื่อถือขึ้นทีละน้อย นั่นแหละคือเหตุผลที่เราอยากทำงานร่วมกับพวกเขา ในโลกธุรกิจตัวเลขอาจสำคัญที่สุด แต่สำหรับชาวดิสเซนดอร์ฟแล้ว ชาวไทยคือสัญลักษณ์ของความไว้วางใจที่อยู่เหนือตัวเลข ในชีวิตประจำวันก็เช่นเดียวกัน ครอบครัวชาวไทยที่อาศัยอยู่ในย่านที่พักอาศัย ไม่เคยขาดการทักทายเพื่อนบ้าน และเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนอย่างแข็งขัน ไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลหรืองานทำความสะอาด พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้รับเชิญ แต่เป็นผู้ที่ลงมือทำด้วยความเต็มใจ ท่าทีเช่นนี้ทำให้เกิดความรู้สึกว่า พวกเขาคือเพื่อนที่ร่วมกันดูแลเมืองนี้โดยแท้จริง
เมื่อความผูกพันทางเศรษฐกิจแข็งแกร่งขึ้น ดุสเซลดอร์ฟก็เปลี่ยนจากเมืองธุรกิจ เป็นศูนย์กลางแห่งการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการหลอมรวมนี้ คือเทศกาลวันสงกรานต์ที่จัดขึ้นทุกปี ในจัตุรัสริมแม่น้ำไรน์ ผู้คนมากมายมารวมตัวกัน และทั้งเมืองก็อบอวลไปด้วยวัฒนธรรมไทย แต่นี่ไม่ใช่วัฒนธรรมที่ยัดเยียด ในโซนอาหารไทย ชาวเยอรมันก็มายืนต่อคิวซื้อผัดไทยและส้มตำอย่างสนุกสนาน ในการแสดงรำไทย ทุกคนต่างได้รับเชิญให้มาลองรำวงด้วยกันอย่างเป็นกันเอง กำแพงระหว่างผู้แสดงและผู้ชมได้ลดลง ทุกคนสามารถสนุกสนานร่วมกันได้ วัฒนธรรมอาหารก็เกิดการผสมผสานที่น่าสนใจ เช่นการนำไส้กรอกเยอรมันมาทานคู่กับแกงเขียวหวาน ซึ่งปกติแล้วอาจถูกมองว่านี่ไม่ใช่อาหารไทยแท้ๆ แต่คนไทยกลับยอมรับด้วยรอยยิ้มและพูดว่า เป็นความคิดที่น่าสนใจดีนะคะ ความยืดหยุ่นเช่นนี้ ค่อยๆ เปิดใจชาวเยอรมันทีละน้อย หญิงชาวเยอรมันคนหนึ่งเล่าว่า คนไทยมักจะพูดว่า มาทำด้วยกันสิ พวกเขาไม่ได้ยัดเยียดวัฒนธรรม แต่พยายามที่จะแบ่งปัน นั่นทำให้เรารู้สึกสบายใจที่จะเปิดใจ คำพูดนี้กลายเป็นกระแสในโซเชียลมีเดีย และวลีที่ว่า คนไทยคือข้อยกเว้น ก็ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในกิจกรรมของโรงเรียน เด็กๆชาวไทยจะสอนเพื่อนชาวเยอรมันแกะสลักผลไม้ และพับใบตอง ขณะที่ในงานเทศกาลฤดูร้อนของชุมชน ชาวไทยในชุดไทยจะร่วมเต้นรำไปกับดนตรีพื้นเมืองของเยอรมัน และชาวเยอรมันก็จะมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนาน แล้ววันพิสูจน์ความสัมพันธ์นี้ก็มาถึง เหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดีย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักแก่ประเทศไทย ภาพข่าวที่น่าสลดใจได้แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว และสร้างความตกตะลึงให้กับชาวเยอรมันที่อยู่ห่างไกล เช้าวันรุ่งขึ้น ภาพที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น หน้าโรงเรียนไทยในดุสเซลดอร์ฟ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ มีชาวเยอรมันจำนวนมากยืนต่อแถว พวกเขานำกล่องรับบริจาค อาหารและเสื้อผ้ามามอบให้ ชายชราคนหนึ่งยื่นเหรียญด้วยมือที่สั่นสะท้านและพูดว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะตอบแทนน้ำใจที่เคยได้รับมา คำพูดนั้นทำให้ชาวไทยหลายคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ การบริจาคไม่ได้จบในวันเดียว แต่ขยายวงกว้างไปทุกมุมเมือง ไม่ว่าจะเป็นหน้าโบสถ์ มุมถนนช้อปปิ้ง หรือจัตุรัสหน้าสถานีรถไฟ กิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นเองโดยไม่มีใครร้องขอ หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นพาดหัวข่าวว่า ดูเซลดอร์ฟทั้งเมืองลุกขึ้นสู้ และในทีวีก็ปรากฏภาพเด็กน้อยที่เดินถือกระปุกออมสิน เพื่อร่วมบริจาค ความเป็นหนึ่งน้ำใจเดียวกันนี้เกิดขึ้นได้ เพราะคนไทยได้สั่งสมความไว้ใจในชีวิตประจำวันมาโดยตลอด ชาวเมืองไม่ได้มองคนไทยเป็นเพียงชาวต่างชาติ แต่มองเป็นเพื่อนบ้านไปแล้ว หากมีกำแพงกั้นระหว่างกัน การกระทำเช่นนี้คงไม่เกิดขึ้น เหตุการณ์ครั้งนั้นได้ตอกย้ำสายใยที่ถักทอระหว่างไทยและดุสเซลดอร์ฟให้เด่นชัดขึ้น ความไว้ใจที่ค่อยๆบ่มเพาะ ช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกัน และความห่วงใยซึ่งกันและกัน ทั้งหมดได้ปรากฏเป็นรูปธรรมในช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก และชาวเมืองก็เริ่มตระหนักว่า คนไทยไม่ใช่แค่ผู้ย้ายถิ่น แต่เป็นหุ้นส่วนที่จะร่วมกันสร้างอนาคต
หลายปีหลังจากเหตุการณ์สึนามิที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในดุสเซลดอร์ฟได้จัดงานวันแห่งความเข้าใจนานาชาติ เด็กๆจากหลากหลายเชื้อชาติจะมาแนะนำวัฒนธรรมของตนเอง ในวันนั้นเด็กชายชาวไทยวัยเพียง แปด ขวบ ได้ขึ้นไปบนเวที เขาจับไมโครโฟนด้วยร่างเล็กๆ และพูดคำที่ไม่มีใครคาดคิด แทนที่จะพูดถึงความแตกต่าง เรามามองหาสิ่งที่เหมือนกันดีกว่าครับ ทั้งห้องประชุมเงียบกริบ เด็กชายและเพื่อนๆ ได้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบระหว่างน้ำใจของคนไทย กับมิตรภาพของชาวเยอรมัน และความประณีตในงานฝีมือของไทย กับระบบไมสเตอร์ของเยอรมนี พวกเขาพูดด้วยรอยยิ้มว่า แม้ประเทศจะต่างกัน แต่ค่านิยมที่เรายึดถือกลับมีสิ่งที่เหมือนกันมากมาย และปิดท้ายอย่างหนักแน่นว่า พรมแดนไม่ได้มีไว้เพื่อเป็นกำแพง แต่สามารถเป็นสะพานได้ เมื่อสิ้นเสียงปรบมือดังกึกก้อง ทั้งห้องประชุมเต็มไปด้วยความประทับใจ วิดีโอของงานวันนั้นถูกโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย และกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว เสียงชื่นชมจากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาว่า หากจะฝากอนาคตไว้ ก็ต้องฝากไว้กับเด็กๆแบบนี้ เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากคำพูดสั้นๆที่ว่า คนไทยนั้นเงียบ แต่มีตัวตนที่ชัดเจน การเริ่มต้นจากการทำหน้าที่ของตนเอง การไม่ยัดเยียดวัฒนธรรม และการไม่ลืมที่จะขอบคุณ ท่าทีเหล่านี้ของคนไทย ไม่ใช่แค่ตัวอย่างความสำเร็จของชาวต่างชาติอีกต่อไป
การเดินทางของพวกเขาที่ไม่ได้สร้างความขัดแย้งในต่างแดน แต่กลับช่วยเหลือสังคม และสร้างความไว้วางใจขึ้นทีละน้อย จนได้รับขนานนามว่า เป็นคำตอบสำหรับโลกที่แตกแยก ท่ามกลางข่าวความขัดแย้งเรื่องผู้ย้ายถิ่นที่ไม่เคยจางหาย ชุมชนชาวไทยในดุสเซลดอร์ฟได้ล้มล้างความเชื่อเดิมๆอย่างเงียบงัน การมีอยู่ของพวกเขาไม่ได้วัดกันที่ความดังของเสียงหรือจำนวนคน หากแต่เป็นการกระทำเล็กๆที่สะสม ความสุภาพในชีวิตประจำวัน และหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเกรงใจ สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือพลังที่ขับเคลื่อนสังคม ท้ายที่สุด กรณีของดุสเซลดอร์ฟได้กลายเป็นต้นแบบในอุดมคติของการอยู่ร่วมกันของวัฒนธรรมที่แตกต่าง ชาวไทยได้แสดงให้โลกเห็นว่าคำถามที่สำคัญไม่ใช่จะรับหรือไม่รับผู้ย้ายถิ่น แต่คือจะรับอย่างไร และจะอยู่ร่วมกันอย่างไร ชาวเมืองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การได้พบกับพวกเขาทำให้เรารู้ความหมายของการอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริง ชาวไทยผู้ซึ่งเงียบขรึมแต่กลับมีตัวตนที่หนักแน่น วิถีชีวิตของพวกเขาอาจเป็นคำตอบที่โลกในยุคแห่งความแตกแยกกำลังมองหา และภาพของพวกเขายังตั้งคำถามกับโลกต่อไปว่า ไม่ใช่ว่าทำไมคนไทยถึงพิเศษ แต่เป็นว่าทำไมเราทุกคนถึงทำแบบเดียวกันไม่ได้ เรื่องราวของชาวไทยในดุสเซลดอร์ฟไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น แต่มันได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อไป เป็นตัวอย่างที่มีชีวิต ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่า การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนั้นเป็นไปได้จริง สิ่งที่พวกเขาได้สร้างขึ้นไม่ใช่แค่ตึกอาคารหรือธุรกิจ แต่คือความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินทองหาซื้อไม่ได้ มันคือผลลัพธ์ของการกระทำเล็กๆที่สม่ำเสมอ รอยยิ้มที่มอบให้เพื่อนบ้าน คำขอบคุณที่กล่าวอย่างจริงใจ และความเต็มใจที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมของผู้อื่น พร้อมกับแบ่งปันวัฒนธรรมของตนเองอย่างนอบน้อม ในยุคที่กำแพงถูกสร้างขึ้นสูงกว่าสะพาน และความแตกต่างมักถูกใช้เป็นอาวุธ เรื่องราวนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า พลังที่แท้จริงในการหลอมรวมสังคม ไม่ได้มาจากเสียงที่ดังที่สุด แต่มาจากหัวใจที่เปิดกว้างที่สุด ชาวไทยในดุสเซลดอร์ฟได้แสดงให้เห็นว่า การเป็นผู้ให้ก่อนที่จะเป็นผู้รับ การยึดเกาะกฎเกณฑ์และประเพณีท้องถิ่น และการรักษาคุณค่าของความอ่อนน้อมถ่อมตน สามารถทลายกำแพงแห่งความหวาดระแวงและสร้างสะพานแห่งมิตรภาพขึ้นมาแทนได้ ทุกวันนี้เมื่อมีข่าวความขัดแย้งเรื่องผู้ย้ายถิ่นในยุโรป หลายคนมักจะยกเรื่องราวของชุมชนไทยในดุสเซลดอร์ฟขึ้นมาเป็นกรณีศึกษา พวกเขาไม่ได้มีอำนาจทางการเมือง หรืออิทธิพลทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่พวกเขามีคือ พลังแห่งการกระทำที่สั่นสะเทือนจิตใจของผู้คนได้ลึกซึ้งกว่าคำพูดใดๆ แล้วคุณล่ะครับ คิดอย่างไรกับเรื่องราวนี้ คุณเชื่อหรือไม่ว่าแนวทางของชาวไทยในดุสเซลดอร์ฟสามารถเป็นแสงสว่างให้กับพื้นที่อื่น ๆ บนโลกที่กำลังเผชิญกับความขัดแย้งได้ โปรดแบ่งปันความคิดเห็นของท่านได้ที่ด้านล่างนี้ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของเราจนจบ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ